วิธีติดตะกร้าแปะลิ้งค์ Facebook Affiliate วิธีการให้รายละเอียดของสินค้าสร้างคุณค่าให้กับสินค้าเรา EP 3 สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิป EP 3 เนี่ย EP 1 2 ใครยังไม่ดูไปดูนะ เราจะมาให้คุณค่ารายละเอียดของสินค้ากัน เราจะแบ่งเป็นช็อตๆแบบนี้เลย ใครดูคลิปแล้วก็ทำตามวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแน่นอนอ่ะไปดูวิธีการให้รายละเอียดหรือว่าให้คุณค่าสินค้ากัน
ทีนี้วิธีที่3นะครับก็เข้ามาใน Shopee เลย เข้าไปที่เราก็จะเข้าไปเลือกที่สินค้า แล้วก็ไปที่สินค้าตัวที่เราจะขายเหมือนเดิม ตัวเดิมเมื่อกี้แหละนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปในสินค้านะ เข้าไปในสินค้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไป คือเราต้องการที่จะ Copy นะครับเพื่อนๆ เราต้องการที่จะ Copy นี่ ข้อความบทความอันนี้นี่เรียบร้อยอันนี้เราทีนี้เราจะเข้ามา Copy รายละเอียดของสินค้า เห็นไหมครับนี่ผมก็จะเข้ามา Copy ก็แคปหน้าจอ อันนี้คือเราจะโพสต์รายละเอียดของสินค้าเรานั่นเอง แบบนี้อ่ะผมคลิกขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็ มันจะมีตรงนี้ของผมมันมีเนาะถ้าของเพื่อนไม่ขึ้นแบบนี้วิธีการ Copy ทำยังไง เดี๋ยวผมจะนี่อันนี้ผมแคปไปอย่างนี้ให้นะ แคปไปแบบนี้นะ เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จนะ เดี๋ยวผมแคปให้ดูเสร็จแล้วอ่ะผมเอาขึ้นไปอีกนะครับ เอาขึ้นไปอีกแล้วก็แคปอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่มี วิธีการอีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือผมจะเอาเข้าไป Copy ใน LINE นะครับใน LINE เพราะว่าใน LINE เนี่ยมันจะให้ Copy ได้ อ่ะเข้ามาใน LINE แล้วเราก็มาเลือกเพิ่มรูปนะครับ เนี่ยผมก็จะเอารูปนี้ขึ้นมา แต่ว่าผมจะไม่เพิ่มเลยนะ ผมจะกดคลิกเข้ามาในรูปแบบนี้นะครับ คลิกที่รูปแบบนี้นะทุกคน เนี่ยคลิกที่รูปแบบนี้นะคลิกที่ตัวรูปไม่ได้คลิกเพื่อจะส่งนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีนี่เห็นไหมนี่ กดเลยครับ แล้วก็อนุญาตปึ๊บ แต่บางทีวิธีนี้มัน Copy มาไม่หมดทุกอันนะอ่ะกดคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปที่ไหน ผมก็จะเข้าไปใน Facebook เลยเนาะ เข้าไปที่ Facebook เลย แล้วก็เอาข้อความมาวาง ที่เรา Copy ไปนะวางลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อความนี่แบบนี้ขึ้นมา ปึ๊บแล้วเราก็จัดเรียงจัดระเบียบอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนิดนึง มันต้องเอามาจัดระเบียบนะครับเนี่ยเห็นปะ ถ้าเราไม่จัดระเบียบมันก็จะดูไม่รู้เรื่อง เนี่ย นะครับปึ๊บ อาจจะต้องเข้าไปดูตรงนี้ด้วยซ้ำว่ามันเขียนเป็นยังไงนี่อ๋อเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็แยกออกมา คือบางทีมันต้องละเอียดนิดนึงแล้วก็อันนี้กับอันนี้ อันไหนกับอันไหนนะเดี๋ยวดูกันนะ M ปึ๊บ W อ๋อ นี่อันนี้กับอันนี้อยู่ด้วยกันเห็นไหม อันนี้ กับอันนี้อยู่ด้วยกันอันนี้เห็นไหม นี่นะครับนี่เห็นไหม จัดให้มันน่าสนใจ นี่ให้ลูกค้าเขาเข้ามาอ่านแล้วเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าด้วยนะบางคนบอกมันไม่จำเป็นให้ลูกค้าต้องรู้เราก็ต้องให้ลูกค้ารู้เนาะ เพราะลูกค้าบางคนเขาก็คิดเยอะนะครับมา เมื่อกี้ผมเลือกมาอีกอันนึงเอาอันนี้ก็เลือกมันนี้เหมือนเดิม Copy ไป นะครับ แล้วเราก็เอามาวาง กินตอนไหนตอนเช้าตอนเย็นก่อนนอน คำแนะนำไหมครับมีเลขอย.เนี่ยเราเอามาใส่ให้เรียบร้อย แบบนี้เห็นไหมครับข้างบนเราก็อาจจะเป็น อาจจะเขียนว่า ส่วนผสม หรือว่า เราเข้าไปดูใน Shopee มันเขียนว่าอะไร ใน Shopee มันเขียนว่า รายละเอียดใช่ไหมเนี่ยรายละเอียดนะครับ Bioactive Plus มีอะไรบ้าง เราอาจจะใช้งี้นะครับ คือเราเขียนคิดเองได้นะ Bioactive มี อะไร มีส่วน ผสม ทานอย่างไร แล้วเราก็ไปเอาพวก emotion emoji มาใส่หน่อย นี่นะครับเพื่อให้ มันน่าสนใจขึ้นนี่นะ เห็นไหม ข้างหน้าก็ใส่สักหน่อยปึ๊บ แล้วก็นี่เลยนะครับหัวใจปึ๊บลงไป ทีนี้เราก็เข้าไปในโน้ตเหมือนเดิมในโน้ตเราก็เนี่ยเหมือนเดิมครับ Copy อันนี้เหมือนเดิมอีกแล้ว Copy อันนี้เหมือนเดิมอีกแล้ว Copy ไป นะครับแล้วเราก็เอาไปวาง เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เราสามารถที่จะ ใส่ได้อ่ะ Copy ข้อความไปปึ๊บ ทีนี้ตรงนี้มันขึ้นมาแบบนี้ผมก็จะไปเอารูปภาพมาสักอันหนึ่ง ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าในบ้านส้มมันมีพวก ภาพอย่างอื่นไหมนะครับที่เนี่ยมันไม่มีภาพอย่างอื่นเนาะบางทีแต่ถ้ามันมีภาพองค์ประกอบอื่นด้วยนะครับที่เรา Copy ได้อะผมอาจจะใช้รูปนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปซิมัน Copy รูปภาพนี้ได้ไหม อ่ะ Copy รูปนี้ได้นะ ผมก็จะเอาอันนี้มันจะขึ้นตลอดเลยเนาะ อันนี้โทษทีนะครับเสร็จแล้วผมย้อนมาปุ๊บ ตรงนี้ผมก็จะเพิ่มรูปภาพนะผมจะคลิกตรงพื้นที่ว่างๆเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้ว่างๆเนาะแล้วก็จะมาตรงรูปภาพก็จะใส่รูปภาพเข้าไปสักรูปหนึ่ง ให้มันดูไม่โล้นไม่ล้านนะเป็นแรงดึงดูดเนาะ นะครับเสร็จแล้วก็กดถัดไป แล้วเราก็เข้าไปเพิ่มรายละเอียดสินค้าเหมือนเดิมแบบนี้นี่ คือทำสร้างให้มันดูหลักจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับทำให้มันดูมีโพสต์เยอะขึ้นแค่นั้นแหละ จริงปะทำให้มันดูมีโพสต์เยอะขึ้นครับแล้วเราก็โพสต์ไปทีนี้เราก็สามารถตั้งเวลาโพสต์ได้ตลอด บันทึกไปนะครับ กดไปอันนี้คือเราใช้ข้อความเป็นหลักเนาะเราใช้ข้อความเป็นหลักเรายังไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับพวกรูปภาพอย่างเดียวที่จริงมันโพสต์รูปภาพอย่างเดียวได้ด้วย นะครับมันโพสต์รูปภาพอย่างเดียวได้ใส่ข้อความอย่างเดียวได้นะอันนี้เอาวิธีการโพสต์โดยการเขียนแบบนี้ไปก่อนอันนี้เป็น EP ที่อะไรล่ะ EP มันก็จะเป็นเรื่องมันก็จะมีเทคนิคการโพสต์แบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมแยกออกเป็นเทคนิคการโพสต์เลยดีกว่าเนาะนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็โพสต์ไป ชอบขึ้นเนาะนะครับอ่ะ นี่แบบนี้มาเห็นไหมก็ได้ข้อความมาอีกอันหนึ่งแล้วนี่เราได้กี่โพสต์ละนี่เราได้โพสต์เพิ่มขึ้นมานะแล้วก็มีสินค้าเพิ่มขึ้นมาได้3โพสต์แล้วเห็นไหมครับเทคนิคการโพสต์นั้นโพสต์ประมาณนี้ อ่ะมาอีกอันนึง เดี๋ยวไปดูหัวข้อต่อไปเนาะ EP 4
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะอย่าลืมไปดู EP ที่ 1 EP ที่ 2 นะอันนี้เป็น EP ที่ 3 เดี๋ยวเราไปดู EP ที่ 4 กันก่อนไปดูฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากคอเรียนการเป็นในหน้าทุกแพลตฟอร์ม399สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยอ่ะไปดู EP ที่4